สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะตอนอยู่กันที่วัดบางพลีใหญ่ในค่ะ ซึ่งพวกเราเป็นญาติของผู้บริจาคร่างชื่อว่านายวัฒนาวศิวสุรัตน์ค่ะ นายวัฒนาวศิวสุรัตน์นะคะ ก็คือพ่อของพวกเราสองคนแล้วก็เป็นแฟนของคุณแม่ค่ะ ตอนที่พ่อบริจาคร่างค่ะคุณพ่อป่วยเป็นโรค พังผืดที่ปอดค่ะ ซึ่งพ่อรู้สึกว่าการเป็นโรคเนี้ยมันทรมานอย่างมากค่ะ พ่อก็เลยแบบอยากให้คนที่เป็นโรคนี้หรือโรคอื่นๆนะคะได้รับการรักษาที่ดีกว่านี้ค่ะพ่อก็เลยอยากเอาร่างตัวเองอะค่ะ ให้ทางการแพทย์ได้ศึกษา อันนี้ก็เลยเป็นผลพวงที่ว่าพ่อถึงได้นำตัดสินใจบริจาคร่างค่ะ ซึ่งก็โชคดีเป็นอย่างยิ่งที่ทางโรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์นะคะ ได้ตอบรับให้พ่อเป็นอาจารย์ใหญ่ค่ะ
ก็ ในการบริจาคอาจารย์ใหญ่ บริจาคร่างจะมีประโยชน์มากมายทั้งด้านการแพทย์ในอนาคต จึงอยาก เชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมบริจาค ร่างอาจารย์ใหญ่ได้ค่ะ
ค่ะ ซึ่งพวกเราสามคนก็บริจาคร่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ